การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้น หนึ่ง เราจะเรียนโปรแกรม Paint วิธีการเข้าโปรแกรม Paint นั้น หนึ่ง เราจะต้องค้นหาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปจานสีนะคะ หรือข้อความที่เขียนว่า Paint นะคะ สอง เราจะดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดเข้าโปรแกรม Paint นะคะ การสร้างไฟล์ วิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะคลิกที่เมนูไฟล์นะคะ สอง คลิกที่ New นะคะ วิธีที่สอง ใช้คำสั่งบนแป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ โดยการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วตามด้วย N นะคะ ดูจากรูปนะคะ กด Ctrl ค้าง แล้วกดที่ตัว N นะคะ เป็นวิธีการสร้างไฟล์ ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint นะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนที่หนึ่งนะคะ ตามที่ชี้ ตามที่ชี้เลยนะคะ คือแถบแสดงชื่อเรื่องนะคะ ส่วนที่สอง ประกอบไปด้วย ปุ่ม Minimize ปุ่ม Maximize และปุ่ม Close นะคะ เราจะเรียกปุ่มนี้ว่า ปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงานนะคะ สาม นะคะ จะประกอบไปด้วยปุ่มที่เป็นเมนูไฟล์ Home และ View นะคะ เราเรียกว่าแถบเมนู สี่ นะคะ คือปุ่มที่เป็นแถบเครื่องมือนะคะ ที่เป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาง การเลือก การวาดรูป การใส่สีนะคะ จะอยู่ในกลุ่มของแถบเครื่องมือ กลุ่มที่ห้า คือพื้นที่การทำงานที่เราจะใช้สำหรับในการวาดรูปในโปรแกรม Paint นะคะ กลุ่มที่หก คือมุมมองที่ใช้สำหรับการย่อหรือขยาย ซึ่งจะช่วยในเรื่องการวาดรูปนะคะ ช่วยในในเรื่องการวาดรูปให้ละเอียด การขยาย การย่อกระดาษที่วาดนั่นเองนะคะ